ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบ Blox Fruits นะซึ่งในวันนี้นะครับผม Blox Fruits มีการอัปเดตนะครับผมครั้งที่ สิบหกเนาะก็เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับฮาโลวีนนะฮะก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็มีเกาะใหม่นะฮะเกาะใหม่เดี๋ยวมองก่อนว่าอยู่ตรงไหนอ่ะน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับผมเกาะใหม่นะครับผมเป็นเกาะของเก็กโคโมเรียนะฮะเกาะเก็กโคโมเรียเดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะครับผมก็สำหรับเกาะนี้นะสามารถฟาร์มเลเวลเพิ่มขึ้นมาได้อีกหนึ่งร้อยเลเวลเนาะก็คือตอนนี้นะครับผมเลเวลตันอยู่ที่ สองพัน ใช่ไหมก็จะไปตันที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจเกาะกันนะครับว่าจุดฟาร์มมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมก็สำหรับการอัปเดตนี้เนาะก็ต้องมีคู่กับโค้ดนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่แจกโค้ดให้นะเดี๋ยวขอบินให้ถึงเกาะก่อนแล้วกันเนาะก็สำหรับโค้ดนะครับผมมันก็มีอยู่ด้วยกันสองโค้ดนะก็เป็นโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสอง หนึ่งโค้ดนะครับแล้วก็เป็นโค้ด Restart หนึ่งโค้ดนะครับโอเคก็มาถึงเกาะแล้วนะครับอุ้ยเกาะสวยอยู่นะท่านผู้ชม เกาะสวยนะครับผม ว้าวโอเคเดี๋ยวไปแจกโค้ดกันก่อนดีกว่านะครับก็สำหรับโค้ดใหม่นะครับผมโค้ดแรกนะครับผม ยู พี ดี สิบหก นะครับผมโค้ดนี้เป็นโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ยี่สิบ นาทีนะฮะก็เอาไปใส่กันได้นะครับผมแล้วก็โค้ดที่สองนะครับผมโค้ด Restart เนาะ หนึ่ง เอ็ม Light นะครับผม Reset นะฮะก็เป็นโค้ด Restart นั่นเองนะฮะก็เอาไปใช้กันได้เนาะโอเคก็แจกโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปสำรวจเกาะกันก่อนแล้วกันเนาะ อืมเอ้ยจะเลี้ยวไปไหนจะเลี้ยวไปไหน ชึบ คือแบบเกาะสวยมากอะท่านผู้ชม เกาะสวยมากเลยนี่ครับอ่ะอุ้ยอันนี้ก็คือเกาะของเก็กโคโมเรียนะครับผม เก็กโคโมเรียนั่นเองอ่า เดี๋ยวขอสำรวจเกาะก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นจุด set spawn นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับ quest นะฮะ ก็มีสอง quest ใช่ไหม อันนี้ quest level หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็อันนี้ quest level สองพันเนาะก็คือจะตันที่เลเวล สองพันหนึ่งร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจ bot กันดีกว่านะมันมี bot อยู่ตรงไหนบ้าง ตรงนี้ bot level สองพัน เยอะอยู่นะ ตรงนี้บอทเลเวลสองพันฮะมันมีสองพันยี่สิบห้าด้วยนะครับแสดงว่า มันไม่มีจุดรับ quest จุดเดียวเนาะตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะครับผม อ่ะนี่ตรงนี้จะเป็นจุดรับ quest ที่สอง ชึบ นี่จุดรับ quest ที่สองนะครับ อันนี้สองพันยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้สองพันห้าสิบโอเคตรงนู้นถึง สองพัน เนาะก็จุดรับ quest ตรงนี้นะครับสามารถฟาร์มได้ถึงเลเวล สองพันหนึ่งร้อย เลยนะครับ อุ้ยก็มีสองจุดเนาะ ชึบ อ๋อตรงนู้น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ โอเคก็จุดฟาร์มก็มีประมาณนี้นะครับมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาสำรวจกันก่อนดีกว่านะครับมันมีถ้วยรางวัลเต็มไปหมดเลย ชึบชึบ ห้องนี้คือห้องอะไร อ๋อทะลุได้เหรอเยี่ยมเลยเดี๋ยวขอสำรวจข้างในให้ครบก่อนละกันเนาะ ข้างในนี้มีอะไรบ้าง ห้องนี้คือห้องอะไร โอ้ห้องนี้น่าจะเป็นห้องบอสหรือเปล่านะ ห้องบอสแน่ๆเลยครับ แต่ก็มี เอ็น พี ซี อยู่นะ เอ็น พี ซี level สองพันห้าสิบ นะครับ หรือว่าไม่ใช่ห้องบอสเป็นห้องฟาร์มเลเวลธรรมดาอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคก็ห้องนี้น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่า โอเคอันนี้เป็นห้องใต้ดินนะครับคล้ายๆเรือผีเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันต้องมีลงไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆโมเดลคล้ายๆ อ่าตรงนี้ก็เป็นหน้าเกาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เออ เอออะไรนะ จุด เคลื่อนย้ายไปจุดอื่น อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนี้กันก่อนดีกว่านะครับ โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นห้องบอสนะครับ คิดว่านะน่าจะเป็นห้องบอสฝั่งนี้เนาะ แล้วฝั่งนู้นนะ เอ่อ มีอะไรอีกไหม ตรงนู้นเป็นเสากระโดงเรือแล้วนะครับ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวขอบินขึ้นไปดูสูงๆก่อนนะครับ สูงๆเลย อืม ตรงนี้อาจจะเป็นแค่ของตกแต่งธรรมดา ใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ย ใช่ไหมใช่ไหมไม่มีอะไรนะ ชึบชึบชึบ โอเคก็เป็นของตกแต่งธรรมดานะครับผม เอ่อแล้วแถวนี้ล่ะ แถวนี้ก็เดินได้นะ แล้วฝั่งโน้นล่ะครับเดี๋ยวขอไปดูฝั่งนู้นแป๊บนึงนะครับ ชึบ อ๋อตรงนี้มี เอ็น พี ซี อยู่หนึ่งตัวนะครับผม โอ้ น่าจะใช่ ตัวนี้น่าจะเป็น เอ็น พี ซี หมัดมังกร วี สอง ตัวนี้น่าจะใช่นะครับผม ชึบ อืม น่าจะมีประมาณนี้นะครับ คิดว่านะ คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเกาะนี้เนาะโอเค ก็พูดถึงเกาะพูดถึงการฟาร์มเลเวลไปแล้วเนาะแล้วก็มันมีผลปีศาจนะครับผมผลปีศาจใหม่เข้ามาสองผลนะครับ นั่นก็คือผลเงานะฮะคือผลของเจ้าของปราสาทนี้เนาะแก็กโคโมเรียเนาะแล้วก็ผลวิญญาณนะครับผมผลแห่งการเกิดใหม่ ก็คือผลของบรูคนะสองผลนะครับ แล้วก็มี Fighting Style ใหม่เข้ามานะครับผมก็เป็นหมัดมังกร V สอง เนาะก็การทำของมันนะครับก็คือการให้เราตี bot นะครับผมไอตัวกระดูกอะ ตัวกระดูกน่าจะอยู่แถวนี้ปะ อ่ะให้เราตีกระดูกพวกนี้นะครับ ให้มัน drop bone เนาะให้มัน drop bone ก็คือกระดูกนะครับให้มัน drop กระดูกแล้วเราก็เอากระดูกนะครับผมมาทำการ random นะครับผมตรงนี้นะครับ มันก็จะมีพวก item เงินอะไรพวกนี้เนาะมาสุ่มให้เรานะครับรวมไปถึงของ quest นะในการทำหมัดมังกร V สอง นะครับผม ตรงนี้ก็เป็น bot นะครับ ผลแสงคิดว่าฟาร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำหมัดมังกร V สอง ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ที่พอทำได้นะครับผมก็คือไปซื้อผลปีศาจถาวรนะครับผมสองผลนั่นเองนะครับ ก่อนเราไปซื้อผลปีศาจก่อนแป๊บนึงนะครับ อ่ะมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูราคาของผลปีศาจใหม่กันดีกว่านะครับ ว่ามันจะราคาที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ผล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 อะไรจะเป็นผลแรก เอ่อนี่ไงครับผม ผลผีนะครับผมผลผีก็เป็นผลของบรูคนะครับ ก็ราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า Robux นะครับผมซื้อไปก่อนเลยแล้วกันเนาะแล้วค่อยมารีวิวที่หลังนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ซื้อผลผีมาละ แล้วก็ต่อไปนะครับผมอุ้ย เป็นผลระดับไหนเนี่ยอุ้ยผลเงานะครับผมแพงกว่าผลโมจิอีก ราคา สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า Robux นะครับผม ตังค์น่าจะพอนะครับ โอเคก็จัดไปนะครับผมแล้วก็มารีวิวที่หลังนะครับ อุ้ย เฮ้ย มันมีเงาติดตัวด้วยสายโลเกียเปล่า ลอง test ดูก่อนนะครับว่าสายโลเกียหรือเปล่านะครับผลเงา อืม โลเกียไหมตรงนี้มันมีฮาคินะครับ มันมีตัวที่ไม่มีฮาคิไหมอ่ะ มีฮาคิหมดเลย เดี๋ยวไปลอง test กับตัวที่ไม่มีฮาคิดูนะครับ ไปที่หน้าเกาะนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้มันมีอะไรบึ้มๆด้วยท่านผู้ชม โอ้ผลเงานี่อย่างเท่อะ แป๊บหนึ่งนะครับ อืม เอ็น พี ซี ที่มันไม่มีฮาคิก็ต้องเป็นตัว เอ็น พี ซี ที่หน้าเกาะนะครับ ออร่าสวยนะ เราใช้ skill Z นะครับ ได้ skill แรก skill เดียว อุ้ย อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ระเบิดด้วย อ๋อ เฮ้ย เหมือนจะแปลงร่างได้วะท่านผู้ชม มันมี gauge ไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับ โลเกียไหม อ๋อไม่ใช่โลเกียนะครับ เอามาดูพลังโจมตีกันก่อนดีกว่าเนาะ เฮ้ยจุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้โหอย่างเท่ อย่างเท่เลยท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ใช่สายโลเกียนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูผลผีนะ ว่าผลผีมันสายโลเกียหรือเปล่านะครับ จึ๊บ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  อืมผลผีผลผี มาดูผลผีว่าสายโลเกียหรือเปล่านะ อ่าอยู่ข้างบนเลยนะครับ ชึบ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 อ่ะตรงนี้นะครับ ไม่น่าจะใช่สายโลเกียนะพี่ว่าน่าจะเป็นสายโซออนหรือเปล่าเออเมื่อกี้พี่ลืมดูนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะที่ร้านขายว่ามันเป็นสายอะไรนะครับชึบชึบชึบ อืมอันนี้มี skill หนึ่งนะ skill Z นะครับผม โอ้อย่างนี้นี่เองนะอย่างในที่แบบในคลิปที่พี่เอารูปมาได้เนาะ ใช่ไหมโลเกียไหมเอ้ยชึบอ่ะไม่ใช่โลเกียนะครับผมมาดู skill ดีกว่าอุ้ยชึบอุ้ยถอดวิญญาณ อุ้ยยังสวยนะผู้ชม ยังสวยอะครับอือหือ <laughs> อยากดู skill ที่เหลือแล้วล่ะสิแต่มันแต่เวลามันน้อยเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ขอเอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมารีวิวพวกผล skill ผลปีศาจนะครับผมแล้วก็การทำ fighting style ใหม่ก็คือหมัดมังกรนะวิธีหาอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคก็ขอบคุณแล้วกันเนาะที่รับชมกันจนจบนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.